สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย คลิปนี้คือการจัดอันดับ ห้า ราชา kaiju ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ก็อตซิลล่าที่อยู่เหนือกว่าก็อตซิลล่า ราชาอสูรยักษ์ทั้ง ห้า ที่ผมคิดว่าทรงพลังที่สุดแล้ว ขอออกตัวก่อนนะครับว่าการจัดอันดับในคลิปนี้เป็นความคิดเห็นและความชอบส่วนตัวผมล้วนๆ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ อันดับ ห้า Burning Godzilla ปรากฏตัวในหนัง Godzilla versus. Destoroyah ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ณ เกาะบาส เกาะที่อยู่อาศัยของก็อตซิลล่า เกิดการปะทุของแร่ยูเรเนียม มันทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน ก็อตซิลล่าดูดซับพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันเข้าไปเยอะมากๆ จนร่างกายเดือดร้อน พลังในตัวก็อตพุ่งกระฉูดแทบจะทะลุกราฟ ผิวหนังทั่วตัวก็อตกลายเป็นสีแดง เพราะความร้อนที่ปะทุอยู่ภายในร่าง มันจึงถูกขนานนามว่า Burning Godzilla ก็อตร่าง Burning มีพลังเหลือล้น พลังนิวเคลียร์ฟิวชันที่ดูดซับเข้าไปนั้น เกินกว่าที่ร่างกายจะแบกรับไว้ได้ ก็อตจำเป็นต้องระบายพลังออกจากร่าง เพราะไม่อย่างนั้นตัวมันระเบิดแน่ๆ มันจึงคลุ้มคลั่งและปล่อยพลังออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยพลังของก็อตร่าง Burning จะไม่ใช่ Atomic Blaze ที่เป็นลำแสงสีฟ้า แต่มันคือ Spiral Heat Ray ลำแสงสีแดงที่ทรงพลังโคตรๆยิ่งความร้อนในตัวพุ่งสูงขึ้น ลำแสง Spiral Heat ก็จะยิ่งมีพลังทำลายล้างสูงตามไปด้วย นอกจากจะปล่อยออกมาทางปากยังสามารถปล่อยออกมาจากครีบบนแผ่นหลังได้ด้วย โดยคู่ต่อสู้ของ Burning Godzilla ก็คือ Destoroyah สิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่ตื่นจากการจำศีลเพราะมนุษย์ มันดูดซับอากาศในปัจจุบัน และวิวัฒนาการก้าวกระโดดจนกลายเป็น kaiju ยักษ์ แม้จะแข็งแกร่งมากๆ แต่สุดท้าย Destoroyah ก็เป็นฝ่ายแพ้ Burning Godzilla แม้ Burning God จะแข็งแกร่งขนาดไหน แต่พลังนี้ก็เป็นเหมือนดาบสองคม พลังนิวเคลียร์ฟิวชันที่อยู่ภายในร่าง เมื่อมันเดือดระอุถึง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียส มันก็จะละลายผิวหนังและทุกอวัยวะของก็อตซิลล่าจนไม่เหลือซาก แม้กองทัพจะยิงขีปนาวุธเยือกแข็งเพื่อช่วยลดความร้อน แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตก็อตซิลล่าได้ อันดับ สี่ ยังคงตกเป็นของ Burning Godzilla แต่เป็น Burning God เวอร์ชันฮอลลีวูดปี สองพันสิบเก้า ที่ปะทะกับ king ghidorah Burning God เวอร์ชันนี้ไม่ได้เกิดจากการดูดซับพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชัน แต่เกิดจากละอองพลังของมอทรา มอทราที่บาดเจ็บสาหัสนั้นได้รวบรวมพลังทั้งหมดที่มีบินไปรับการโจมตีแทนก็อตจนร่างกายแหลกสลายกลายเป็นอากาศธาตุละอองพลังที่ยังหลงเหลือของมอทราโปรยลงมาอาบร่างกายก็อตมันทำปฏิกิริยาบางอย่างกับขุมพลังนิวเคลียร์ในตัวก็อตจนกลายเป็นพลังระดับ Burning ที่เดือดระอุในระดับที่สามารถละลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวก็อตซิลล่า Spiral Heat ของก็อตปี สองพันสิบเก้า จะปล่อยออกมาในรูปแบบของระเบิด barrier ขนาดใหญ่ยักษ์แผดเผาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นวงกว้างแถมมันยังมีผิวหนังที่แข็งแกร่งดุจเพชร Gravity Beam ของ king ghidorah โจมตีไม่เข้าเลยสักนิด ยิ่งไปกว่านั้น ความถี่ในการใช้ Spiral Heat ถือว่าอยู่ในระดับที่เร็วมากๆ ใช้เวลาชาร์จพลังใหม่เพียงไม่กี่วิ ก็สามารถโจมตีซ้ำได้ Burning God ระเบิด barrier Spiral Heat ใส่ king ghidorah เพียงสองครั้ง เจ้า king ghidorah ก็แหลกสลายกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว ความแข็งแกร่งของก็อตเวอร์ชันนี้ทำให้ kaiju จำนวนมากก้มหัวให้ และยอมรับมันในฐานะราชาอสูรยักษ์ อันดับ สาม Godzilla minus one เป็นก็อตซิลล่าเพียงตัวเดียวที่มีพลัง Healing Factor คือพลังในการรักษากายเนื้อที่รวดเร็วจนน่าเหลือเชื่อ แม้จะโดนโจมตีจนร่างกายแหลกเป็นชิ้นๆ ก็ยังสามารถรักษาตัวเองได้ จะบอกว่ามันคือก็อตซิลล่าที่เป็นอมตะก็คงไม่ผิดนัก นอกจากพลังในการรักษาที่น่าทึ่ง ทางด้านการทำลายล้าง ก็ถือว่าอยู่ในระดับสุดยอด ก็อต minus one นั้นจะใช้พลังในการชาร์จพลังจากแผ่นหลังค่อนข้างนานกว่าก็อตซิลล่าเวอร์ชันอื่นๆ แต่ลำแสง Atomic Breath ที่มันปล่อยออกมานั้น รุนแรงพอๆกับระเบิดนิวเคลียร์ที่ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างเป็นวงกว้าง ถ้าลองเทียบกันดูชัดๆ ก็จะเห็นว่า Atomic Breath ของ God Minus One ทรงพลังพอๆกับ Barrier Spiral Heat ของ Burning God เลยก็ว่าได้ ทางด้านขนาดตัว Godzilla Minus One ก็ตัวใหญ่กว่า God เวอร์ชันฮอลลีวูดด้วย พลังทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ทั้ง Healing Factor ขนาดตัวที่ใหญ่กว่า และ Atomic Breath ที่เป่าตึกรามบ้านช่องปลิวลอยเหมือนปุยนุ่น ก็ทำให้อันดับ สาม ตกเป็นของ Godzilla Minus One อย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ อันดับที่ สอง shin godzilla ถ้าจะพูดถึงก็อตซิลล่าที่วิวัฒนาการก้าวกระโดดในระยะเวลาสั้นๆ ก็คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากชินก็อตภายในเวลาเพียงสองชั่วโมงเท่านั้น shin godzilla ที่ขึ้นฝั่งมาคลานดุกดิก ก็วิวัฒนาการจากตัวอ่อน กลายเป็นร่างที่ยืนสองขาได้ แถมครีบน้อยๆก่อนหน้านี้ ก็งอกออกมาเป็นมือขนาดเล็ก และไม่กี่วันหลังจากนั้น มันก็พัฒนาร่างจนกลายเป็นร่างสุดยอด shin godzilla ทนทานต่อการโจมตีทางทหารทุกชนิด อาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพไม่สามารถฆ่าชินก็อตได้ ยิ่งโจมตีใส่มันก็จะยิ่งทำให้มันคลุ้มคลั่ง พลังทำลายล้างของชินก็อตซิลล่าคือ Atomic Breath สีชมพูอมม่วง นอกจากจะปล่อยออกมาทางปากแล้ว ชินก็อตยังสามารถปล่อย Atomic Breath ออกมาจากครีบบนแผ่นหลัง และออกมาจากหางได้ด้วย มันจึงสามารถทำลายหัวรบทุกชนิดก่อนจะมาถึงตัวมันได้ โดยอีกหนึ่งทฤษฎีที่มีการพูดถึงภายในหนัง shin godzilla มีการบอกอย่างชัดเจนว่าถ้าชินก็อตมีเวลามากพอละก็ มันจะสามารถวิวัฒนาการจนสามารถบินข้ามทวีปได้ มันจะบินไปทำลายประเทศอื่นๆทั่วโลก แถม shin godzilla ยังมีพลังอีกมากมายที่ยังถูกเก็บเป็นความลับ ความสามารถทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ผมจึงขอยกให้ shin godzilla เป็นก็อตที่แข็งแกร่งอันดับสองอย่างไม่ลังเลเลยครับ และในที่สุดเราก็มาถึงอันดับหนึ่งกันแล้ว อันดับที่หนึ่งก็คือ Godzilla Earth เป็นก็อตซิลล่าที่ตัวใหญ่ที่สุดในบรรดาก็อตซิลล่า ตัวใหญ่ในที่นี้คือมันตัวใหญ่ในระดับที่ก็อตซิลล่าตัวอื่นๆ กลายเป็นเด็กน้อยที่สูงเท่าหน้าแข้งก็อตเอิร์ธสูงถึง สามหมื่น เซนติเมตร ในขณะที่ก็อตตัวอื่นๆ มีความสูงโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น เซนติเมตร แถมก็อตเอิร์ธยังมีเกราะชีวภาพห่อหุ้มทั่วทั้งร่าง ถ้าใครเคยดูคลิปก็อตซิลล่าเอิร์ธทั้งสามภาคที่ผมเคย spoil ไว้ก็จะรู้ว่าไม่มีอะไรเจาะทะลวงเกราะของก็อตซิลล่าเอิร์ธได้ แถมก็อตเอิร์ธยังสามารถดูดซับและแปลงพลังงานต่างๆ เพื่อนำมาใช้ คล้ายๆกับเบอร์นิ่งก็อตซิลล่าลองคิดดูสิครับว่าเบอร์นิ่งก็อตซิลล่าที่ตัวใหญ่ขนาดนี้ มันจะโหดขนาดไหน ขนาดตัวที่ใหญ่ส่งผลให้ Atomic Breath ของก็อตซิลล่าเอิร์ธมีพลังทำลายล้างสูงมากๆ ในตอนจบนั้นชาวเอ็กซิปได้อัญเชิญ king ghidorah เทพเจ้าของพวกเขาให้มากำจัดก็อตเอิร์ธแต่สุดท้าย king ghidorah ก็เป็นฝ่ายแพ้และหนีออกไปจากดาวโลก ถ้าเป็นก็อตซิลล่าเวอร์ชั่นอื่นๆล่ะก็มักจะจบลงที่มนุษย์เป็นฝ่ายชนะ และสามารถขับไล่ก็อตซิลล่าไปได้ แต่สำหรับก็อตซิลล่าเอิร์ธมันไม่เป็นอย่างนั้นก็อตซิลล่าเอิร์ธเป็นฝ่ายชนะ และมันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น มันจะยืนจังก้าเป็นเจ้าโลก และมนุษย์จะต้องเป็นฝ่ายปรับตัวเพื่ออยู่รอด และอยู่ร่วมกับราชาอสูรยักษ์ให้ได้ ก็จบกันไปแล้วครับกับ ห้า อันดับราชาอสูรยักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก อย่างที่ผมบอกครับ การจัดอันดับในคลิปนี้เป็นความคิดเห็นและความชอบส่วนตัวผมล้วนๆ ถ้าเพื่อนๆมีก็อตซิลล่าที่อยู่ในใจ หรือนอกเหนือจาก ห้า อันดับนี้ ก็พิมพ์มาบอกผม พิมพ์มาคุยกันได้สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย